น้องไนท์นำไปไหนนะเที่ยวก่อนนะน้องนิว
ไปป่าหิมพานต์ครับไปไหว้องค์สัมมาก่อนเสร็จแล้วขากลับก็ลงไปเที่ยวป่าหิมพานต์
อืม
ไปเจอ
อ่า
เป็นยังไง
น้ำตก
แล้ว
น้ำตกเนี่ยเป็นสีรุ้ง
มีกินอะไร
เป็นสีรุ้งแล้วก็
อ่า
อ๋อสิลุง
อากาศเนี่ยจะเป็น เหมือนแบบเหมือนมีไอน้ำเหมือนเป็นหมอกอยู่ตลอดเวลาจะมีคนจะมีกินรีสวยงามมากมีต้นนักกะลีผลเป็นต้นที่ใหญ่มากใหญ่แบบ
อืม อ๋อ อ๋อมันก็
ใหญ่แบบใหญ่เหมือนแบบโอ้โหใหญ่มันจะใหญ่ยังไงอ่ะผลของมันเท่ากับ
อ๋อ
ผลของมักกะลีผลนะมันเท่าเป็นสีทองทองแบบอเหลืองอร่ามเลยนะมีทั้งเพศหญิงเพศชาย
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
เหมือนแบบต้นใหญ่มาก ผลของมันเนี่ยเท่ากับมนุษย์เราเลยอะเท่ากับตัวคน
อืม
ตัวเราเลย
อะเหมือนกับว่าเวลาที่เทพเขาจุติเขาจะมาอยู่ใน ต้นมักกะลีผลแล้วก็ร่วงลงมาสู่พื้นโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ๋อมาอยู่ตรงนี้ก่อนก่อนจะมาในโลก
ใช่
น้องน้องนิวคะแล้วตอนที่น้องไนท์ก็จะพาไปน่ะเห็นภาพน้องไนท์เป็นแบบไหนอะคะน้องน้องนิวลองแบ่งปัน
แล้วพอผลสุกงอมก็หล่น
ตอนที่ว่าจะมานำ
ตอนที่น้องพาไปเห็นเป็นภาพตอนนี้เลยครับเป็นภาคเด็ก
น้องไป
อ๋อ
อืม
เป็นภาคเด็ก
เป็นภาพ ในเวอร์
ใช่
น่ารักน่า
แต่ว่าเสียงเนี่ยตอนที่คุยกันเนี่ยมันไม่ได้เสียงเหมือนคุยกันปกติเป็นเสียงเหมือนเข้ามาในหัวเหมือนเป็นเสียงก้องก้องอ่ะ จะไม่ได้พูดกันทางปาก
อืม คุยกันทางจิต
ใช่ใช่เขาคุยทางจิต
ใช่ จะเหมือนแบบมีเสียงเข้ามาในทางหัว
อืม
จะเห็นเป็น
อืมอืม
เริ่มแรกเลยคือนิวเคลียร์เห็นนิวเคลียร์ลง
นิวเคลียร์
พื้นก่อนเลยลูกแรกเลย พอลงพื้นปุ๊บ
อืม
ก็จะมีลูกอื่นๆตามมา พอตามมาเสร็จปุ๊บใช่จะเป็นขุ่นของพวกอะไรกัมมันตรังสีอ่ะ
รูปอื่นๆตามมาอีก
คือจริงๆ
กัมมันตรังสี
อืม
ท้องฟ้าเนี่ยมันไม่ได้แดงโดยธรรมชาติมันแดงเพราะว่ากัมมันตรังสี มันท้องฟ้าเนี่ยจะกลายเป็นสีเลือดเลยเพราะว่าฝุ่นกัมมันตรังสีมันปกคลุมทั่ว
อ๋อ อ๋อ
อืม
ท้องฟ้าแล้วเหมือนกับว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันส่องลงมาไม่ถึงอ่ะ
อืม
พอส่องลงมาไม่ถึงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะมันมีแสงของอาทิตย์ลำไรแล้วก็มีหมอกควันปกคลุมไว้
อื
แล้วพื้นโลกเนี่ย
ม
มีแต่สารพิษเป็นสีแดงเป็นสีเทาเป็นสีเขียว คือน้ำบนโลกเนี่ยแทบจะกินไม่ได้
อืม โอโซน
กินไม่ได้น้ำบนโลกกินไม่ได้คือแบบว่าต้อง มนุษย์ที่มีศีลธรรมส่วนใหญ่อ่ะ
เป็นกบจาก
จะขุดพื้นลงไปอ่ะลึกมาก
ใต้
เพื่อใช่ขุดลงไปอยู่ใต้ดินมีน้ำมีอะไรให้กินยังน้ำใต้ดินยังสะอาดกว่าข้างบนน้ำข้างบนเนี่ยจะกินได้ก็คือเป็นน้ำที่แบบถูกปิดตายพวกน้ำที่อยู่ในขวดที่ไม่ถูกกระทบอะไรน้ำที่อยู่ในแท้งน้ำน้ำที่แบบถูกปิดตายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อ๋อ
พืชพันธุ์
อืม
อืม
ธัญญาหารจะแบบ
ก็
แทบไม่มี
มีอุโมงค์
สัตว์เนี่ยจะตายหมด สัตว์เนี่ยจะตายเพราะมลพิษหมดมนุษย์ จะลดลงเหลือ10
อืม
ปี 10 ปีนี่คือเริ่มใช่10
10ปี
ปีนี่คือท้องได้5
ตัวเล็ก
ปี10 ปีคือท้องได้
อืม
สูงสุดเนี่ยคือ20
อืม
ปี เพราะว่า
อ๋อ
อายุขัยมนุษย์จะเหมือนกับว่าโดนมลพิษ แล้วก็แบบ
เหมือนแบบ
ร่างกายไม่แข็งแรงใช่
กัมมันตรังสี
แล้วสภาวะ
ร่างกาย
กัมมันตรังสีอะไรอย่าง
จิตใจคนอ่ะน้องนิวเป็นไงในยุคนั้น
โต
อะไรนะอะไรนะครับแม่นก
สภาวะจิตใจคนในยุคนั้น
มิสัญญียุค
แบบ
อ่า
มิสัญญี
เหมือนซอมบี้ไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ครับ
เอง
เลวร้ายยิ่งกว่าอีกไม่แยกแยะ คำว่าแม่ พ่อพี่น้อง
แม่พ่อ
ใช่
น้อง
ลูกเสพกามกับแม่แม่เสพกามกับลูกพ่อเสพกามกับลูก
โอ้ my god
คือไม่แยกแยะคือเกิดมา
น่ากลัว
เออ
ปุ๊บเมื่อโตขึ้น คือเลยอายุ5 ขวบขึ้นไปแล้วจะถือว่ามัน คุณโตแล้วคุณไปใช้ชีวิตอยู่ของคุณ
อืม
พอเจอหน้ากันครั้งต่อไปก็จะไม่ถือว่าเป็นครอบครัวกันอีกแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เหมือนสัตว์เลยเหมือนสัตว์เลย
ก็คือถ้าเจอคนแปลกถิ่น
แล้วก็ฆ่าคน
ถ้าจำถ้าไม่เคยรู้จักหรือว่าแบบไม่ได้มาจากครอบครัวเคยที่มาจากครอบครัวเดียวกันก็จะฆ่ากัน
เหมือนสัตว์เลยเนาะ
ฆ่ากันเพื่อที่จะเอาเนื้อเนี่ยเนื้อมนุษย์นะ กินเนื้อมนุษย์นะเพื่อความดำรงอยู่รอด
ซอมบี้
อืม
เหมือนซอมบี้เลยซอมบี้เลยอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัว
คือกินเนื้อมนุษย์นะคือแบบ กินเนื้อมนุษย์เพื่อนร่วมชาติพันธุ์ตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่รอด
อืม โอ้นี่ยุค
น่ากลัวมาก
มันหาอาหารไม่ได้อ่ะ
มิสัญญี โอ้นี่ยุคมิสัญญี โอ้นี่ยุคมิสัญญีอืม
ใช่
เนี่ยเราต้องทำ
ไฟฟ้าไม่มีใช้
น้องไน
จะจุดไฟแต่ละครั้งเนี่ยก็ยากลำบาก
น้องไนท์มีตา ปฏิบัติทันไหมเนี่ย
อืม
ยังไงก็เกาะขาน้องไปแล้วเว้ย
พี่
น่ากลัว
อืม
ผมพูดเลยว่า
อืม
ชีวิตมนุษย์ในยุคนั้นน่ะ ยิ่งกว่าหมาอีกอะยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานที่แบบคุ้ยคุ้ยอาหารแบบเศษขยะตามถังขยะกินอีก
ยิ่งกว่า หายิน
นี่คือแบบว่าต้องฆ่ากินแล้วกินกันแบบว่าสดสด
โอ้ เหมือนไฮยีน่าเลย
อ๋อกลับไปสู่บนยุคหินกลับไป
สดสด
ที่ตะวัน
สู่บนยุคหินใช่ไหม
สดบ้างเลือดเนี่ยกินแทนน้ำเลือดมนุษย์เนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งนะกินแทนน้ำ
มันหนักกว่านั้น
อืม
อันนี้คือโหด
เพราะน้ำมันหาแทบไม่ได้อะ
น้องถึงบอกว่าเราทำบุญอย่างเดียวไม่พอไงคือพอถ้าเราทำบุญ
ใช่
ใช่
ปุ๊บพอเราหมดบุญนะเราอาจจะไปเกิดในยุคนั้นไง
ปัด ค่ะ เร็วก็คือวิปัสสนากรรมฐานแบบฝึกปัญญาให้ได้ปัญญาไปเลย
อืม ข้ามไปเลยครับที่ไหนบอกว่ามาทำหน้าที่พาคนข้ามยุคมิสัญญีไปสู่ยุคพระศรีอานเลย
อืม
แต่ว่าถ้าเราอธิษฐานจิตแบบนั้นมันไม่ได้ไงคะแบบทำบุญแล้วอธิษฐานจิตคือ
อืมเข้าใจไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องนั่งสมาธิ
น้องน้องไนท์น้องไนท์บอกว่าหลังจากยุคมิสัญญีที่เล่าให้พ่อแม่ฟังเนาะก็จะมีการอุกกาบาตนะใช่ไหม
ใช่
ประมาณ
ชนโลกอ่ะ
ครับมีเป็นอุกกาบาตพุ่งลงมาในโลกครับแม่นก
ใช่ไหม
แล้วก็ล้าง
อ๋อ
แล้วไม่ใช่ไม่เชิงว่าล้างคือแผ่นดิน
ล้างหมด
แผ่นดิน จะเหลือหนึ่งส่วนในทั้งหมดคือตอนเนี้ยแผ่นดินเหลือเท่าไหร่จะเหลือแค่ส่วนเดียว จะ
แล้วสุดท้ายล้าง
อืม
รวบรวมคน
โดยน้ำ
อืมอ๋อน้ำท่วมโลกน้ำล่มโลก
ใช่จะรวบรวมเหมือนกับว่ารวบรวม
สุดท้ายล้างโดยน้ำแล้วก็คนอาจจะมีพญานาคที่ท่านทำหน้าที่มาเพื่อล้างอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็คือล้างหมด
คือเหมือนล้างหมดอ่ะ
เริ่มต้นใหม่หมด
แล้วก็เริ่มต้นใหม่
น้อง
แล้วก็
ว่าถ้าจะ
ยุคพระศรีอานก็จะมีคนดีมาเกิด
พระศรีอานก็คือเราต้องมีบุญบารมีถึงจะไปได้ก็คือว่า
ดูจนว่าตั้งแต่อุกกาบาตชนโลกพอโลกแบบหลอมละลายเกือบหมดปุ๊บ ก็จะเริ่มมีฝน มีฝนทีละเล็กทีละน้อย
มีผล
สุดท้ายปุ๊บฝนก็จะท่วมทั้งเกือบทั้งโลกพอท่วมเกือบทั้งโลกปุ๊บพอโดนแสงอาทิตย์
อ๋อ
ฝนก็จะเริ่มระเหย พอระเหยหมดปุ๊บ แผ่นดินก็เริ่มผุดขึ้นมาแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะน้องบอกว่าง้วนดินคำว่าง้วนดินคือแบบ
อ๋อ มวลดินมวลดิน
อ่า
มวลดิน
ง้วนดินมันเหมือนกับเป็นก้อนดินที่คล้ายๆดอกบัวส่งกลิ่นหอ
มันดี
ใช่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 
มมาก หอมมากแล้ว เราที่ไปเกิดคนในยุคนั้นที่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นจตุมหาราชิกาอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะแบบได้กลิ่นพอได้กลิ่นปุ๊บก็เกิดอยากกินพอกินปุ๊บ
แล้วก็เกิดเป็นกิเลส
ก็จะเริ่มมาเกิดมาเป็นมนุษย์ วิวัฒนาการจากสัตว์ต่างๆมาเกิดเป็นมนุษย์
อืม
นั่นแหละ
อืม
อืมนั่นแหละ
พอเกิดเป็นมนุษย์เรื่อยๆปุ๊บก็ตอนแรกจะยังไม่มีเพศ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อืมไม่มี
ตอนแรกก็ยังไม่มีเพศ พอเริ่มแบบ เริ่มมีกิเลสเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะเริ่มแบ่งเพศกันอะไรอย่างเงี้ย
อื
แบ่งเพศแบ่ง
ม
จะเริ่มจากกินมวลดินกิน
วรรณะ ใช่
เออเราได้เคยเล่าให้ฟังแล้วนะ
พืช มีกินพืชมีแล้วก็แบบไม่ต้องใช้เงินแบบมันจะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปมีเริ่มมีกิโลงกิเลสแล้วก็กลับมาหมดยุคนี้มันก็จะวน
อนุโมท
ที่ผมดูจนน้องที่ดูกับน้องไนท์จนจบคือ
นาที่
อายุ มนุษย์สมัยนั้นเนี่ยยาวมากนะ 120,000 ปี
อืม
ถ้าตามตำรา84,000 ปีแต่อันนี้ก็คือแสนเท่าไหร่นะคะ
120,000 ปีเสร็จแล้วก็
แสน
โอ้โห
จะค่อยๆล่นลงมาเรื่อยๆล่นลงมาเรื่อยๆ
หมื่นปี พอมันเสื่อมก็เริ่ม ต้น
ใช่
อะไร ก็เป็นวัฏจักร
ลงมาเหลือ84,000 ปี
อ๋อ แล้วพระศรีอริยเมตไตรเกิดเร็วไหมคะหรือว่าสักพักหนึ่งก่อน
ก็ที่ถ้าตามที่น้องไนท์บอกในตอนที่ผมพาผมไปเที่ยวก็คือ มนุษย์เริ่มจาก จะเริ่มจากเกิดปุ๊บ ก็จะมีอายุ ค่อยๆยืนยาวขึ้นเรื่อยๆจนไปถึง
อืม
120,000 ปีพอ120,000 ปีปุ๊บ
โอ้
100 ปีจะถดถอยลงมา1 ปี100 ปีจะถดถอยลงมา1
อืม
ปีก็จะค่อยๆขยับลงมาเรื่อยจนครบ84,000 ปี พระศรีอานถึงจะลงมาจุติมั้งถ้าผมจำไม่ผิดถ้าไม่
อืม อืม
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คลาดเคลื่อนก็จะประมาณเนี้ยครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนน้องบอกก็อยู่ที่
อืม
ใช่
สภาวะจิต มันเป็นตัว
อยู่ที่สภาวะจิตของมนุษย์โลกในสมัยนั้นอ่ะ
ขับเคลื่อนอีกทีหนึ่ง